สวัสดีค่ะต่าย rabbitsdrinks นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำแอปเปิลเขียวผสมน้ำกีวีปั่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะใช้สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็คือแอปเปิลเขียวค่ะ 1 ลูกนะคะ ตามด้วยน้ำกีวีเข้มข้นของติ่งฟงค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ วันนี้เราใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปของมิตรผลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมแค่นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมแอปเปิลกันก่อนเลยค่ะ สำหรับเมนูแอปเปิลเขียวผสมกีวีปั่นนะคะ เราจะใช้แอปเปิลเขียว 1 ลูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำกีวีนะคะ เราจะใช้น้ำกีวีอยู่ที่ 40 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้น้ำเชื่อมอยู่ที่ 50 ml ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมเทส่วนผสมใส่โถปั่นกันเลยนะคะ เริ่มด้วยส่วนแรกนะคะ ก็คือแอปเปิลที่เราเตรียมไว้ 1 ลูกค่ะ น้ำกีวีนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ และมีอีกส่วนผสมหนึ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือน้ำเปล่าค่ะ สำหรับน้ำเปล่านะคะ เราใช้อยู่ที่ 120 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำแข็งปูนแก้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแอปเปิลเขียวผสมกีวีปั่นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำแอปเปิลเขียวผสมน้ำกีวีปั่นนะคะ เป็นการผสมกันระหว่างผลไม้สดนะคะ กับน้ำผลไม้สำเร็จรูปนะคะ แต่รสชาติของแอปเปิลกับกีวีเนี่ยเข้ากันมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูได้นะคะ ถ้ารสชาติเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ